สบายดี สวัสดีครับกันไอคิว สวัสดีครับ
แย่
อ่าเขิน มาแต่ตลาดพี่น้องหัวยุงหัวหยองอยู่นี่
เจ๊ บุญ เจ๊นุน้
อู ของลิ่นลูกชาย
ของเล่นเครื่องเยอะแยะ
บุญ อันน้อง
ป้ามันเฮ็ดเพีย เก็บจ้าเถอะ
ไปเห็นแล้วให้แอวเอาพี่น้องเอ้ย
เอาไปเทียบมันออกไหม
ว้า
เอาเปิ้นเก็บลูก
ไป
ครับ
เอามา
เอามา
ใช่เอาม่วง
มีบุญไหน
ลิ้นเป็นบ่ลิ้นเป็นบ่ ปูนหักของน้องเด้อเอาลงก่อนอันนี้เอาลงก่อน
เอาไปนี่ไหม เอาเอา
ใส่นี่บ่
นอนไหม
อืมเอาดันส่วนใส่ ว่ายิ่งที่ตากันเด้อ
เอานอนไหมเนี่ย
เออนั่นส่วนใส่
เอายัง
สอดใส่
ใส่อีกบ่
อืม
เบิ้งเบิ้งเดี๋ยวเฮ็ดให้มาเบิ้งเบิ้งเฮ็ดลองมันกันนั่นได้ยิงมัน เอามันคือบ่ไปค่ะป้า
เบิ่ง
โอ้ มันมีอันสากนะเด้ <laughs> อ่ะ ไปไปลิ้นพวกไปลิ้นเงินครัวพุ่น
อันนี้ของเราเคยอันนี้
เอาไป
มาแต่ตลาดพี่น้องเอ้ยไปเหมาเครื่องตลาดนัด
อืมเอา
ของข่อย
เจ้า
เอาจะไม่
ไม่ใช่
กระเป๋าใส่
เอามา
โทรศัพท์ใส่อีหยังกันพี่น้องอ่ะ
เอาไม่ไม่
เด้อ
ว้าย
อย่าหายน้องเลย
เอามา ตัวเห็นตรงไหน
เอา ห้าม
มา ตรงนั้นได้
ไปเลาะตลาดมาได้กางเกงพี่น้อง
เอาแม่ชื่อให้ลูก มา ชื่อเอา
เกงขาสั้น
เอามา เอาตรงไหน
เขียนใส่
อย่าบีบอย่าบีบมันดังลูก เอาไปทิ่มไป ไอคิวให้น้องลินน้ำอาลินอยู่ห้องแม่แม่มันแดดฮะ
เออ เป็นสีเขียวอ่ะเป็นคันเป็นสีอื่นอ่ะป้าจะเอาอยู่
อันใด
ผมมักกับตัวเขียวคืออันหมุ่งเจ้าขนาด
เออ ซื้อกางเกงขาสั้นมานุ่งพี่น้อง กางเกง
กระเป๋าลูกชายแฟน เบิ่งกระเป๋าน้องฮะ
รีวิวเครื่องพี่น้องเอ้ยไปตลาดนัดมา นี่กระส่งลูกลูกสาวค่อยอันนี้ เป็นเลกกิ้งอันนี้ นี่
บ่ซักบ่
ซักแล้ว
เอาไปใส่โลด
นี่ซักก่อน
ไปซัก
นี่ เป็นรูปตัวแมวตัวหมา
ซักโลดตู้ใหญ่ตู้อยู่เฮือนเจ้าตู้น้อยแล้ววะ
อืมตู้น้อยซักเลยเดียวกับนั่น
ลงไหน
เออ
ซักให้ลูกเถอะ
ไอคิวให้น้องลิ้นนะ
บน
ให้น้องเล่น
ญาติเดียวเลย นี่
ให้น้องเล่นบักคิว
เป็นกระโปรง
กูไป
นี่
นอนอยู่
ของลูกสาว นี่เป็น เป็นส่งได้ป้านี่เป็นส่งเป็นกระโปรงมัน
เออเป็นตาแพงของอีฟ้ามา
เออป้าตัวนี้ก็งามเนี่ย
ตัวตัวจักบาท
ตัวละสิบบาทเนี่ยนะ
ตัวสิบบาทเออที่พ่อเป็นเอาแล้ว
อืม
ไอ้จงรุ่น
แล้วได้เสียป้า
เออ นี่ ซื้อส่งให้ลูกสาว ห้าสิบบาทเบิดนี่ค่ะ เสื้อลูกอันนี้ ซื้อตัวใหม่บ่มีเงินพี่น้องเอ้ยตัวนี้ก็ยัง
แต่เขายังไม่ได้นุ่งนะเสีย
หลายละ เอองามเลยเสื้อป้าเลือกนี่ อันนี้ทรงยีนอันนี้ทรงยีน คุณสามีอันนี้
จะเอาไปใส่ไป
นี่ก็ทรงยีนอีก
ไอ้ก็ลอง
แดดฮ้อนฮ้อนพี่น้อง เลาะตลาดก็เหือหลังเหือไหลของไผนี่ ของป้าบ่ โอ้ส่งป้านี่
อืม โอ้แม่
เล่นหับของน้องเด้อ โอ้ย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 เหยียบมาเลย
เอาปุ่น
ให้น้องลิ้นแน่ให้น้องลิ้นแน่ ส่งขาสั้นอันนี้ ส่งให้ คุณสามี เด้ เป็นยุ่มหัวได้พี่น้องตูดเข้าได้นะ ราคากะบ่แพงปานใด เพราะว่าเพิ่นสิไปเฮ็ดเวียกเนาะพี่น้องเฮ็ดแบบสร้างเสื่อมนะบ่มีส่งยีนนุ่ง ส่งยีนโตละห้าสิบบาท ยีนส่งยีนมือสอง ได้หลายตัวอยู่เด้ ยีนมือสอง ตัวนี้ย่านแต่เอวมันน้อยบ่จักตัวนี้ มันบ่เห็นป้ายมัน
แม่ เอาใส่แม่ด้วย
โอ้ยไม่ใช่บ่เป็น
ไอ้ใส่เปียงด้วย
อืม
ด้วย นี่ น
อยากได้พอยากได้อันนี้ลูกข่อยนี่กะ
เน น
นี่
เน
ใส่ได้ไหน
น เน นแม่เนนเน แม่นนเนนเนนเน แม่ดูเดนดูแม่ แม่น
เอาเอาเอาได้แล้วได้แล้วจับเอา จับเอา ไปไปเลยดินเลย ไปเลาะตลาดพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปสั่ง แต่แต่ของไม่มีเลย เจ็บบ่เจ็บบ่ นี่แม่เว้าแล้วแม่เว้าแล้ว เขี่ยมาเขี่ยมาหาแม่มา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 โอ้ยแพงแพง พาราดล่มนะลูกค่อย แพงแพงแพง เจ็บใจเจ็บ เจ็บใจเจ็บใจเวียงเวียงเวียงแม่บอกอย่าออกไปแดด แพงแพงแพง นั่งนั่งนั่ง อย่าดื้อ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  อย่าดื้ออย่าดื้อ โอ้ยโดยโดยโดยหนูบ่หนูบ่แม่ตีให้หนูเนี่ยเออเออ โดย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  ถ่ายคลิปกันยัง บ่แล้วทั่วพี่น้องเอ้ยให้ห้องส่งป้าบ่นี่ ป้า ของเจ้าบ่ตัวนี้ ตัวละสิบบาทโอ้ <laughs> ตลาดนัดวันอาทิตย์อยู่มุกดาหารเด้อพี่น้องมานี่ นี่ไอคิวได้หมวกไอคิวนี่ งามเด้หมวกเพิ่นนี่ ก็กระซื้อกระเป๋าพร้อมนี่ใส่เครื่องพร้อมนี่ เป้มาเนี่ย กระเป๋าใหญ่ๆนี่ ใส่เครื่องมือ นี่มีป้ายพร้อมได้พี่น้องเอ้ยนี่ ของญี่ปุ่นพอได้นี่ของญี่ปุ่นหรือของเกาหลีวะนี่ มีป้ายพร้อมเลย มีป้ายพร้อมบางอันเขาก็บ่ทันได้ใส่ซะมั้งนี่ เออเอามามาไม่ใส่ให้มาใส่มาใส่ อย่าให้อย่าให้บ่มักได้คนขี้ให้อะไร
กิน
เออเจ้าเอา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 นม
กิน
อ่ะ กินนมพ่อ
คุณตั้งใจเลย
โอ้ปูนอย่างไรเลย รีวิวเครื่องพี่น้องเอ้ย ซื้อเครื่อง ซื้อส่งมานุ่งบ่มีส่งนุ่ง
แม่ แม่
เอาไม่ใส่ให้ไม่ใส่ให้ไม่ใส่ให้
อ้าว
โอ้ยเนาะ
เอาปืนให้เชื่อ
ซื้อมาแล้วก็ยากแม่อีก เอา
เอา
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยลูก
มากระตา
ใส่นี่
เก็บใส่กระตาไปซัก
ซักเลย
ส่งเป็นเล็กกิ้งนุ่งพี่น้อง
นอนด้วยดินกับปลามัน
ตัวนี้แน่ เก็บไปซักอืมเก็บไปซัก
ถุงยางเก็บไว้ใส่
ไปซัก จะได้
ปลาอย่างหมดห้า หมดห้าร้อยไม่อย่างมือ
มีแต่ซอกับซอบอกอ้ายนี่ จักบาทนะ
ร้อยหนึ่ง ยืมเงินเจ้าร้อยหนึ่ง สองร้อยพุ่นเอา ถุงยางเก็บไว้มา
ซื้อมุ้งแน่
เอาไปใส่เครื่อง
ซื้อมุ้งแน่พี่น้องเอ้ยเมื่อกลางมันมีมุ้ง
เลิก แกะออกเขาซัก
แปดสิบบาท
ยังมาซักที่บ้าน
โอ้ปนเดียวมันบ่ได้ยังมันขาด
ฮะ
เมื่อสักอยู่บ้านเอา
ใส่กระเป๋าเกาะไว้นี่
อืม
ยัง
เอาซัก
เออเห็นอยู่เห็นเพิ่นเอาลง เบิ่งมา แล้วน้องตู้ไปเมาตลาดมานี่
แต่ก็
เครื่องซักเลยนี่
ได้กระตาหนึ่ง
แล้วเธอไปหอผลหอมอิน
นี่ได้หมวกพร้อมให้สามีไปเฮ็ดเวียก
นี่ ไปเมาตลาดจักบาทก็ห้าสิบ สามสิบห้า
เออสามสิบห้านี่เด้ ได้หมวกพร้อม
ฮะ งามได้เอ๊ะคือบ่มีสายสั่น
อืม มีแหละนี่เด้
เอออันนี้นะหมวกไอ้เตี้ย ฮะ
แล้วคุยใจไปให้เดือไปอีก
มาอิน
มาดิน อื่นกันนี่หมวก
มาอินมาเลาะเจ้ามีเงินเอเนาะ
หมวกของน้องต้อยเว้อ บ่มีดอกมาเวียกหน่อยหนึงนี่
เพิ่นมาเบียกเพิ่น
เอ้หมวกลิ้นปีใหม่ได้แล้ว
บ่ซักหวะ
หมวกนี่บ่เอ้า หมวกกระซัก
หมวก ของเจ้าดิ
หมดแล้ว
มามาซักไปซักแล้ว
พอ นะ <laughs> หมดแล้ววันนี้ค่ะ หมวกมาไอ้นี่
เอามา
เก็บซักเบิดบัดนี้ คลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรพี่น้องเอ้ยไปรีรีวิวเครื่องไปเลาะตลาดมา เลาะซื้อเครื่อง ได้ซ้ำนั่นละ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวต้อยคนเดิมมื้ออื่นน้องต้อยก็กลับบ้านแล้ว มานอนสองคืน สองคืนสามวันกลับบ้านแล้ว บ๊ายบายพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง